สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกม รีวิวใจ ชอบไหมถามใจ EP สี่สิบหกขีดยี่สิบหก ครับ เอ่อ ลืมอัดคลิปอีกแล้ว กะว่าเดี๋ยวสะสมรูปน้องปลาเสร็จ เออ จะเลื่อนมาแล้วก็กดรับใช่ไหม แต่พอเลื่อนปุ๊บ มันเด้งรับรางวัลไปเลยครับทุกคน เงี้ยว ก็เนี่ยนะครับ ก็ภาพน้องปลาภาพแรกนะครับ น้องปลาแดงนะครับ Red Koi นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอ่าปลาคาร์ฟดำนะครับ อ่าพรุ่งนี้จะเป็นเปิดนี่นะครับของอ่าปลาคาร์ฟสีน้ำเงินนะครับ ทีเนี้ยรู้ป่าวว่าไอ้วันแรกอะครับ ที่เปิดเฉพาะปลาแดงอะผมมาเปิดกล่องทั้งหมดไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็อันเนี้ยคือผมยังไม่ได้เปิดกล่องหลังจากสีฟ้าครบนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นเนาะมันมีค้างอยู่หนึ่งอัน อันนี้ผมจะไม่เปิดนะ อ่า มันเป็นสิบหกชิ้นเนาะใช่ไหมเดี๋ยวนะ ใช่ มันสิบหกชิ้นนะครับ เนี่ยมันสิบหกชิ้นนะครับ สิบหกชิ้นบวกสามสิบสองทั้งหมดสี่สิบแปดชิ้นนะ ที่หามาเพื่อเปิดตัวปลาคาร์ฟดำนะครับ ให้ครบนะครับ สัมภาษณ์ปลาคาร์ฟดำนะครับ ก็อันนี้พอได้สามสิบสองชิ้นนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะพามากดดูนะครับว่าพอกดอ่า submit แล้วนะครับ จะได้อะไรบ้างเนาะกับสามสิบสองชิ้น จริงๆวันแรกอะที่มันครบอะไอ้ปลาแดงฮะผมก็ลองกดเล่นไปด้วย ไม่ได้อัดคลิปด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยว มันจะเป็นการบูชานะครับ มันก็จะบอกแหละว่าอ่าได้อะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมเมื่อกี้ไม่ได้บอกเนาะว่าได้อะไรนี่ มันบอกว่าได้นี่ อ่าเร่งห้านาทีนี่เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์อ่าเพชรร้อยคูณสอง แปดเปอร์เซ็นต์ได้อ่าพลังนะครับได้วายนะสิบอันคูณสองนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชิ้นส่วนอุปกรณ์ก็ตัวน็อตนะครับอ่าคูณสองนะครับ สองเปอร์เซ็นต์เร่งหนึ่งชั่วโมงได้ สองเปอร์เซ็นต์อ่าเพชร หนึ่งพัน สองอันได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เกียร์แม่นยำสองอันได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่าแม่เหล็กสามอันได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่วนฮีโร่นะครับ สีทองได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็มาดูกันดีกว่าว่าสามสิบสองอันนี้เราจะได้อะไรเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจิ้มเลยโอ้ได้เร่งชั่วโมงมาสามอันแฮะ ก็แต่ไอ้เร่งห้านาทีก็ได้มาเยอะห้าอันนะ ได้มาเยอะมากอยู่นะ เออ ก็ยังดีครับยังดีก็ถือว่าได้มาเยอะอยู่นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะดองไว้เปิดพรุ่งนี้นะครับ กล่องที่เหลือนะ แล้วก็วันนี้เข้าสู่กิจพันธมิตรนะครับ ก็รับกิจง่ายๆครับ ง่ายๆน้อยๆไม่ต้องจิ้มซื้อเพิ่มนะครับ อ่า คือเขาทำกันเป็นหมื่นแล้วอะ เราไม่ทันอยู่แล้วอะ ซึ่งแบบ โอ้ย <laughs> ถามว่าของดีไหม จริงๆของดีมากดูดิ ดูดิ ดูดิ แต่แบบ โอ้ย <laughs> ก็โหดโพด อ่า แล้วก็อันดับนะครับ นี่ที่หนึ่งครับ ห่างจากที่สองอยู่ประมาณห้าหมื่นนะครับ ไม่ถึงห้าหมื่นหรอก ประมาณสี่หมื่นกว่านะครับ ก็ อ่า อีกสองวันเนาะจะจบนะครับ สำหรับ อ่า พันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ แล้วก็อาทิตย์นี้มีคิดเส้นแคลน อ่า ส่วนอันนี้นะครับ ก็หลังจากปลดล็อกมาคิดว่าวันนี้วันสุดท้ายน่าจะสำเร็จนะครับ เพราะว่าเหลืออีกหลายอันที่ทำได้นะ อันนี้สาม อันนี้เก้า สิบสอง สิบแปด ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ อ่า เมื่อกี้ยี่สิบเจ็ดเนาะ แล้วก็ สามสิบสอง สี่สิบสอง ครับ น่าจะได้เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบสอง นะครับ น่าจะได้ครบอยู่นะ อันนี้นะ น่าจะได้ครบนะ แล้วปลดล็อกอันสุดท้ายก็คือจะได้หีบ ไอ้หีบเนี่ยผมลองจิ้มดูแล้วนะ ดีอยู่เด้ เดี๋ยวนะ อยู่ในนี้ นี่ครับ หีบนะครับ นี่ มันจะเลือกได้อย่างไรอย่างหนึ่งนะครับ เราเลือกได้เลยนะครับ ซึ่งวันก่อนน่ะ ผมทำ quest สะดุดนะครับ ไอ้พันธมิตรสุดแข็งแกร่งแหละ มันขาดเกียร์ไปอยู่ประมาณสี่อันนะครับ ก็เปิดอันนี้แหละออกมานะครับ ก็เลยเหลือน้อยกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นนะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้เป็นกล่องสุ่มครับ นี่ เป็นกล่องพันธมิตรที่เราได้จากตัวกิจพันธมิตรสุดแกร่งที่เกินมานะครับ เพราะว่ามันจะมีคะแนนที่มันครบแล้วนี่เห็นปะ เนี่ยเราปลดล็อกทุกอันแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ มันจะให้ มันให้สิบอัน แต่น่าจะเผลอกดไปแล้วนะครับ ก็คะแนนที่มันเกินมาทุกๆ สี่ร้อยอ่ะ อ่ะ เราก็จะได้ตัวไอ้กล่องตัวเนี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาเปิดกล่องสีชมพูหกอันดีกว่าเนาะ จิ้ม โอ้ ได้ส่วนครับ แล้วก็ได้เพชรอีกแล้ว แล้วก็ได้เร่งครับ ก็ได้เร่งเยอะๆก็ดีนะ เพราะว่า อ่า เราก็ได้อัพบ้านเสร็จไวนะครับ แต่ปัญหาตอนนี้คือ อ่า ทรัพยากร ไปหมดแล้วครับ วันก่อน ผมจำไม่ได้ว่าผมได้เอาให้ดูไหมนะ ก่อนอัพบ้านนะมันมีอยู่ประมาณ สามร้อยนิดๆอะ ทีเนี้ยมันเปิดกล่องไอ้ที่มีแบบมากมายมหาศาลอะ อันนั้นอะเปิดเกลี้ยงเลยทุกคน นี่ ทรัพยากรสุทธิตอนนี้ของผมอะรวบรวมได้แค่ละร้อยกว่าเองนะ เพราะเมื่อวานได้ขึ้นบ้านตัว ยี่สิบแปดไปนะครับ แล้วก็อัพค่ายทหารไปด้วยนะครับ นี่ อัพยี่สิบแปดแล้วครับ แล้วก็ใช้ quest เมื่อวานมีภารกิจเร่งมาเราก็ใช้ไป อ่า ตอนนี้รู้สึกว่าภารกิจผมจะอยู่ที่ มันต้องใช้เร่งประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะ ในการ ในการ complete ปลดสามกล่องเนี่ยครับ เนี่ยในการปลดสามกล่องเนี่ย อย่างไอ้วิจัยเนี่ย ก็ไอ้นี้ก็ใช้สาม ใช้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ นำไม่เยอะหรอก แต่ก็น่าจะแบบ เอ้ย แต่เพิ่นว่ารับ quest ทหารไปแล้วไง ก็เลยแบบ เอ้ย รอทหารเสร็จก่อนละกัน ถ้าเสร็จก่อนก็เดี๋ยว จะวิจัยนะครับ อืม ช่วงนี้มีอะไรอีก น่าจะไม่มีแหละ เพราะว่าช่วงเนี้ย quest น้อย กิจน้อย แล้วก็คริสตัลแคนนะครับ เหมือนเดิม ทีมหนึ่งครับ อ่า กลยุทธ์อันนี้แล้วเนาะ อ่า นี่ช่วงนี้มีอันนี้ครับ เป็นฝึกฝนทหารครับ อยู่ที่ร้อยพอดีเลยนะครับ ก็ห้าหมื่น แต่ว่าอันเนี้ยพอปลดแล้วปุ๊บมันใช้เกมแม่นยำได้ด้วยนะครับ เกมแม่นยำก็คือนี่ตัวนี้ครับ พอครบสี่สิบปุ๊บมันจะขึ้นปรับปรุงนี่นะครับ เราสามารถเอามาอัพได้นะครับ นี่ เห็นปะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตอัพก่อนนะครับ นี่ พอขึ้นสี่สิบปุ๊บ เห็นปะ มันจะมีแม่เหล็กให้ปลดนะครับ หรือมันยังไม่มีแม่เหล็กเราก็กดอัพได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่เลยว่าจะกดหรือไม่กดนะครับ ก็ ผมก็จะกดไปเรื่อยๆนะครับ นี่เดี๋ยวนะ พอไหม พอแฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัพอีก ขึ้นเป็นสี่สิบนะครับ อ่า ผมเล่นสาย balance นะ มันจะ จะเรียกว่าไงดีอะ คือ คือสาย balance อะเราจะอัพหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อที่แบบว่าจะได้ตีแรงหน่อย หรือว่า แบบตีหลายๆอันแบบ เขาเรียกอะไรนะ พร้อมรอบรอบด้านปะ เออ น่าจะประมาณนั้นนะครับ เกมนี้มีความคล้าย Whiteout อยู่มากมาย นะครับ อ่า สำหรับใครที่เคยเล่น Whiteout นะ ทีเนี้ยเมื่อวานอะไม่ใช่เมื่อวานเดี๋ยววันก่อนเราขึ้นบ้านยี่สิบเจ็ดใช่ป่ะ มันได้หุ่นยนต์ตัวที่สองมา แล้วผมเพิ่งเก็บของใส่ครบเดี๋ยวนะ จิ้มผิด ต้องจิ้มหุ่นยนต์ นี่ นี่ผมได้หุ่นยนต์น้องตัวที่สองมาแล้วครับ แล้วทีนี้อันนี้ครับ skill นะครับ อันแรก อ่ะ เดี๋ยวผมจิ้ม skill ให้ดูนะ อันแรกเป็น อ่า เพิ่มความเร็ว ไม่ใช่เพิ่ม ขอโทษ ลดความเร็วในการสร้างลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เปิดเข้าโหมด Hercules นะครับ เมื่อไปถึงจุดทรัพยากรรวบรวมแล้วจะได้เสร็จกลับมาทันที ทุกคนจะรู้ว่าอันเนี้ย มีในไวเอาเว้ย มันเป็นปลดของอะไรสักอย่างอะผมจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้จริงๆ มันจะมีให้กดใช้ คือไม่ว่าคุณจะเก็บเวลไหนก็ตามอะ หรือแบบอยากเคลียร์พื้นที่ที่แบบเพื่อนจะ landing แล้วแบบ เออแบบมันมีอีเก็บซับอยู่อะไรเงี้ย คุณก็แค่จิ้ม skill นี้นะครับ ไปจิ้มแร่กดส่งนะครับ มันก็จะวิ่งเต้าเนียวเต้าเนียวเต้าเนียวไปเก็บแร่ปุ๊บ มันจะนับหนึ่งสองฟุบ แล้วก็เสร็จ แล้วก็วิ่งกลับบ้านครับ เนี่ย ไอเนี่ย ผมเคยเห็นในไวเอาเว้ย คือมันเหมือนเป็นเกมก๊อปกันมาเว้ย แล้วแบบ โอ้ ธีมคุกกับธีมหิมะน่ะ เออ โอเค วันนี้ก็คลิปเริ่มยาวแล้วครับ แล้วก็กิจน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีรัน อ่า ขึ้นความวุ่นวายกับเมียนะครับ มีอา เอ๊ะ ผมบอกหรือยังว่ามีอาร่างทองมาแล้วนะ นี่ ไม่ โคตรเด้ง โคตรเฟี้ยวนะครับ โคตรเปรี้ยวด้วย ก็อยากได้อยู่นะ ถ้าถามอะ เอ่อ ถ้าใครอยากได้นะครับ ราคาอยู่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะ อันนี้ผมไม่ได้ค่าคอมกับเขานะ ใครใครเติมเติมนะครับ ใครใครไม่เติมไม่เติมนะครับ โอเค น่าจะมีแค่เพียงเท่านี้ครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า เรามี สาม ช่องทางนะครับ มี Facebook AnnII N' Bell Page นะครับ แล้วก็มี อ่า TikTok AnnII N' Bell ครับ แล้วก็ YouTube AnnII N' Bell ครับ ยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ